หลาย ๆ องค์นะคะซอจะไปจำนวนแบบว่า peak ๆก่อนละกันนะ peak ๆว่าหลาย ๆ องค์เนี่ยมีกี่องค์บ้าง เส้นนี้คือ peak มากลูกค้าขา ลายนี้นะคะ เป็นลายที่ลูกค้าถามหาเยอะมาก6เสาตันนะคะ6เสาตันเดี๋ยวเราไปดูน้องใส่กันว่า มันห้อยได้กี่องค์นะ อาม
จะนับตังค์
1 2 3 4 5 6 7 6เสาตัน7องค์ค่ะขอกระดิ่งหน่อยค่ะขอกระดิ่งหน่อย นะ อันนี้5 บาทนะคะ ลูกค้า6เสาตันนะคะ7องค์นะสวยๆ7องค์ยังไม่จบ7องค์ยังมีลายเบนซ์นะคะลายเบนซ์อาศัยคู่กันให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะ
มีทำยังไงอ่ะ
นี้จะเป็น2ลายที่ซออยากแนะนำให้ลูกค้าได้ชมนะเบนซ์ กับ6เสาตันนะคะอันนี้คือ7องค์นะต่อไปค่ะถอดออกเลยอันนี้7องค์ไหม อีกลายหนึ่งที่ซอแนะนำนะแต่ความยืดหยุ่นอะมันอาจจะแข็งกว่าลายเบนซ์แต่ว่ามันมีความแน่นนะคะอันนี้9องค์นะน้ำหนัก5 บาทนะคะ สีนี้ทองจะขึ้นก่อนไหม นะคะ ไม่ใช่ละ อันนี้นะคะ9องค์นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วพระไม่เกินขึ้นมาบนคอมากพระแต่ละองค์อยู่ในน้ำหนักที่ความห่างกำลังดีความยาวสวมคอกำลังดีและอีกลายหนึ่งที่ซอขอแนะนำนะคะลายนี้เขาเรียกว่าลายหวายอิตาลีค่ะหวายอิตาลีดียังไงลูกค้าเขาเป็นปล้องความยืดหยุ่นเขาดีเขาทิ้งตัวดีเขางอดีนะคะใส่แล้วไม่มีปัญหาห่วงมีความหนาโรงงานนี้สั่งทำนะคะงานพวกนี้เป็นงานขึ้นใหม่ทั้งหมดนะคะความยาวยาวจัดจ้านมากและคำว่าลายหวายอิตาลีเนี่ยเขาจะมีตัดลายตรงนี้แบบเล็กๆนะใส่แล้วดูมี detail มากคนที่ activity เยอะๆนะคะซอก็ขอแนะนำนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ใส่ได้ค่ะ5 บาท 9 องค์ค่ะ5 บาท 9 องค์ นะคะ5 บาท 9 องค์ นะหนึ่ง ตัวนี้ถ้าใครมีพระไซส์ใหญ่ๆหน่อยเส้นนี้ซอแนะนำเลยนะเพราะว่ามัน จะถึงต้นคอตรงนี้พอดีนะคะตรงนี้พระก็จะไม่กระแทกพวกใครที่มีสมเด็จหรือองค์แบบอย่างขุนแผนอะไรเงี้ยเยอะๆซอก็แนะนำนะ5 บาท 9 องค์2เส้นนี้นะคะมาใหม่ล่าสุดสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ5 บาท 9 องค์ค่ะฝาก